ไปไปไปนี่โชว์พี่คิดโชว์หัวนมโชว์หัวนมชมพู
จะ โชว์หัวนมชมพู
โอเค แค่นี้นะ
ลงไปอีกหน่อยนึงเออโอเค that's good.
ใครอยากมาทาครีมให้สมคิดก็ inbox มาได้
Thank you.
หลังมึงขาวจังวะเฮีย
เราหิวอะ
ไปสายมาครับ
ไปซื้อครีมกันแดด
ได้ปะ เฮ้ย ได้จริงด้วย
ครีมกันแดด
sunscreen block
sunscreen or sunblock.
block sunblock
You can say sunblock.
อืม
ครีมกันแดด
อ๋อเฮาอยู่ใส่นี่
อยู่ทะเลกรุงเทพ
ร้อนชิบหายเลยนะวันนี้
Yeah, this is nice.
เลยเรา เลยต้องการ sunscreen ใช่ไหม
Yes.
นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนสยามนะครับผมแต่ว่าเจ้าทำยังนี่
เคยหาวิธีเฮ็ดใหม่โซฟีอ๋อ นี่ไงมีปุ่มตัวนี้
เอานี่ไง
อ่าจ้าจ้าจ้านี่ไง Fox ปึ๊บ
ก็คือมันกำลังจะต่อไม้เซลฟี่เพื่อที่จะถ่ายคลิปกันตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสยามทะเลกรุงเทพนะครับผมจริงๆมันมีเครื่องเล่นด้วยแต่ว่าเรามาเล่นที่สวนน้ำสวนน้ำภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า water park
Water park.
ภาษาไทยก็คือ
สวนน้ำ
สวนน้ำ
สวนน้ำ Water park.
park
สวน is a park.
อืม
สวนก็คือ park.
อืม
Park ก็คือสวน
<laughs> แต่
น้ำ is water.
That's all ก็ put it together ก็เป็นสวนน้ำ
สวนน้ำ water park. Park water.
เอ้ยไม่ใช่
เอาน้ำไปจอด
ไม่ได้ไม่ได้ จอดน้ำไม่ได้ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าอากาศเนี่ยประมาณ 37 ก็ feel like 40 องศานะครับผมร้อนฮักๆเลย
อากาศเนี่ย37 แต่แดดเนี่ย100องศา
<laughs> อากาศร้อนนะครับผมก็ใช้คำว่า
The weather is hot.
the weather is hot นะครับผมซึ่งภาษาไทยก็คืออากาศร้อน
Yeah. อากาศ air
air or weather
ร้อน The air is hot. อากาศร้อน
นะฮะ
Or the weather is hot.
ใช้ได้เหมือนกัน
Yeah. เราจะไปเล่นน้ำกันไหมเนี่ย
ก็คือกลับได้ทั้งไทย ไปไปไปนี่โชว์พี่คิดโชว์หัวนมโชว์หัวนมชมพู
จะ โชว์หัวนมชมพู
<laughs> ทาครีมก่อน อันนี้ก็คือ sunscreen
Sunscreen or
sun cream
sunblock.
sunblock
Sun cream? No, we don't use sun cream.
นะ ก็คือบล็อกแบบบล็อกกัน
Block กัน
ในภาษาไทยก็คือกันแดด
กันไว้ แต่กันในภาษาอังกฤษมันไม่บล็อกนะ
กันมันปืน
มันปืน
ไม่ได้อันนี้ต้องเข้าใจนะมันเป็นคำเดียวกัน
เดี๋ยวใครต้องจอกันมาเนี่ย
แมน
ยังมาอยู่บีบบัว
คอยสิไปเล่นน้ำในร่มนะ เพราะว่าไม่อยากเล่นออกข้างนอกร้อนเฮีย
ไปเล่นน้ำตกไปไอ้พวกนั้นไปไหนละมันไปเล่นอะไรกัน
มันไปเล่นวนๆกันตรงนู้นเดินตรงไปตรงนู้น
วนไหน
มันเดินไปตรงนู้นมันจะเป็นแบบ
Is our stuff going to be safe here? ของของเราจะปลอดภัยใช่ไหมตรงนี้
That's why I'm here ไง I have to look out for them first.
But are you gonna come?
They will come back, they will come back.
ปลอดภัย
ก็คือถ้าวางของไว้ตรงนี้ มันจะ safe หรือเปล่า
Safe. Is it safe? ปลอดภัย
Is it safe?
มันปลอดภัยไหม
อืม ซึ่งมันน่าจะปลอดภัยว่าผมนั่งดูอยู่นะครับผม ถ้าเกิดว่าการทาครีมลงไปในตัวเนี่ย
ทา
มันจะใช้คำว่า put it on my body อย่างนี้ไหม on ใช่ไหม
Apply
อ้าวไม่รู้แล้วอันนี้
on apply การแบบ
อ่า
ทาอะไรบางอย่าง to apply
อ่า
to apply sunscreen
อืม
เพื่อการทา
อ่า
ครีมกันแดด apply ทา
ทา apply
or to rub
rub
ทา แต่ทาก็ทาสีก็ได้ดิ paint
แต่กูเคยได้ยินว่าแบบ put it on ได้ไหม
Put sunscreen on,
put sunscreen on
put it on,
ก็ได้เหมือนกัน
yeah.
ทาบนตัว
I can't reach. มือไม่ถึง
You can't
I can't reach it.
โอเค ผมจะเอาสกรีน
เอาแค่กลางหลัง just the middle.
โอเค แค่นี้นะ
ลงไปอีกหน่อยนึงโอเค that's good.
ใครอยากมาทาครีมให้สมคิดก็ inbox มาได้
Thank you.
หลังมึงขาวจังวะเฮีย ตามบักสมคิดไปนะครับ เขาจะพาเราไป เห็นจากรอยสักข้างหลัง
เห็นจากรอยสักแล้วก็สิวอยู่ตรงลำตัว
มันโหด มันโหดจังอะ หลังสักอะไรอะ
ตาพูดเพราะ
เอ้ยปลาอะไรอะ
ครับ
มันลงไปแล้วนะฮะ ผมยังไม่ลงนะครับ เพราะว่าผมต้องดู ของก่อนนะครับ ได้ข่าวว่ามาตั้งไกล
มาว่ายน้ำครึ่งชั่วโมง เดินทาง2 ชั่วโมง
ว่ายน้ำครึ่งชั่วโมงเดินทาง2 ชั่วโมง คอนเทนต์ก็ไม่ได้
คอนเทนต์ก็ไม่ได้เพราะว่า ไม่อยากเสี่ยงโทรศัพท์อยู่ใกล้ๆกับน้ำ
เออ
ถึงมันจะเป็น
เดี๋ยว
iPhone 15 Pro Max ใหม่
นี่ ถึงว่าทำไมกล้องช่วงนี้มันชัดจัง กล้องหน้าซะด้วย
ใช่
โอ้โห เดี๋ยวเราเดินออกไปเดี๋ยวน่าจะ
อย่าถ่ายหัวนมชมพูของฉัน
เดี๋ยวจะพาไป
เขาจะหวั่นไหว
อะไรนะ เครื่องเล่นหน่อย ไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะ แต่ร้อนชิบหายเลย
เล่นก็ดี ตอนแรกกะไม่เล่นแต่ว่า
ไหนๆก็เสียเงินมาแล้วต้อง 600 บาท
ไหนๆก็ ได้ว่ายน้ำแค่30 นาทีก็ไปหาเล่นเล่นแล้วกัน
ร้อนไหม ร้อนไหม
ร้อนจัด
โอ้
ขนาดลงน้ำยังร้อนเลย
จะพาเดินไป ตอนนี้เพื่อนเดินไปแล้ว หาไม่เจอแล้ว สักเครื่องเล่นหนึ่งอะ เออ ตรงนี้เย็น
ไม่โดนแดดเลย ตรงนี้ก็เย็น
เออ
ตอนเด็กชอบมาเล่นน้ำตรงนี้แหละ
เออ ใช่ไหม
ใช่
เป็นเหมือนป่าๆหน่อยอะ
ใช่แล้วไปนั่งชิล
นี่นะครับผมเราอยู่กันหน้าบ้านผีสิงนะครับผม อุ้ย หมาหอนมา <laughs> It's called a big double shark
รถเพื่อนเรียก
เฮ้ย เราอยู่กันที่อะไรนะ
Haunted house.
Haunted House
Haunted house.
คือบ้านผีสิง
Haunted ก็คือ
เออเบสถือเข้าไปอย่างนั้นเลย นี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
อาจสิมองบ่เห็นบัดไปหยัง
Going into a hotel บ้าน
<laughs>
ยังบ่เห็น
ค่อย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  รอเพื่อนก่อนดีกว่าเพื่อน <laughs> รอเพื่อนก่อนดีกว่าน่ากลัว โอ้ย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  แต่ อะไรเนี่ย
เขาอยากมีส่วนร่วม
ยืนชักว่าวอยู่ อะไร ยืนชักว่าวอยู่
เรามาถึงนรกแล้ว
เฮ้ยมึงเตรียมตัวได้เลยนรก
ไปไป ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
หลายศาสนาจัด
ให้เจอความสว่างก่อนออกไปไง
อ๋อเจ้าแม่
ให้รับพรก่อนที่จะออกจากบ้านผีสิงจะได้
เจ้าแม่ครับผมมันจะ โอเคออกไปดีกว่า
เจ้าแม่ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
โอ้ยเฮียแม่งนานเหมือนกันนะ ใหญ่ใหญ่กว่าที่ดรีมเวิลด์อีก
ใช่ดรีมเวิลด์สั้นกว่านี้
แต่ว่าแบบ
โอเคครับนั่นก็เป็น
แต่ว่าแบบมืด
แล้วเราก็รอดชีวิตออกมาได้
ต่อไปเราก็จะไปเครื่องยนต์เครื่องต่อไปนะครับว่าเราจะเป็นอะไร
ไม่อันนี้เมื่อกี้งานแต่งหรืองานบวชเดี๋ยวเราไปงาน
ของจริง
ก่อนจะกินก่อน
ครับผมตอนนี้เล่นเล่นเดี๋ยวไปแล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมจะไปขึ้นอันนี้นะครับแล้วถ่ายอยู่ข้างล่างนะไม่ต้องเอากล้องขึ้นไปนะ
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้โหเสียวมากผมนั่งข้างๆคุณเลย
ไอตอนเดี๋ยวมึงไม่ได้ไป
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้คือเครื่องเล่นเขาเรียกอะไร Vortex
Vortex โอ้สุดยอดคือมันไม่นานมากมันไวประมาณ5 นาทีแต่ไอตอนตีลังกาไม่เท่าไหร่ครับไอตอนควงอย่างเงี้ยโอ้โหได้อยู่
อ๋อไอตอนหงายท้องพลิกหงายท้อง
ไม่เท่าไหร่แต่ตอนควงอย่างเงี้ยใช่สำหรับผมนะแต่ไอคิดแม่งบอกว่ามันชอบตอนลงสุด ตอนลงเสียวสุดแล้ว
ตอนแรกเลยใช่ไหม
ใช่ตอนแรกเลยใช่แต่ตอนหลังโอเคกูไม่ไปอันเนี้ยกูบอกเลย อ้วก นี่นะครับผม
ความสูงต่ำกว่า130 เซนติเมตร กรุณาหลีกทางหาผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง